เดี๋ยวจะเข้าไปดูเขาร้องเพลงแล้วค่ะ เฮ้ยฟอเด <laughs> Nej, inte för det, det är min. Ja, jag gör min bara, för min. <laughs> เป็นสถานที่ร้องเพลง สงสัยเขาจะมาเต้นรำกันข้างนอก เดี๋ยวป้าจะรอดูก่อนนะ <laughs> ถ่ายรูปรถเก่าให้ดูค่ะเพื่อนๆ ถูกซ่านี้ไม่ใหม่ เขาเอารถรุ่นเก่ามาโชว์ให้คนดูด้วยค่ะวันนี้ เขามีการร้องเพลงด้วยค่ะ เอารถรุ่นเก่ามาให้คนดู เดี๋ยวจะไปถ่ายกับ เอ็นกริง darling.
Och det, och det märks.
Vi kan ta kort tillsammans.
Alltså.
No. <laughs> Kommer du visa gammal bil?
Nej, jag har ingen bil.
Nej.
อ๋อ har ingen bil. Har ingen gammal bil, har nya bil kanske.
Nej, jag har bil.
När, när, vi bodde, när vi bodde uppe i Trångboda.
อ๋อโอเค
Här bodde grannen med
นี่ค่ะอ๋อเสียเดเสียกัมปิซาคนเยอะเหมือนกันเพื่อนๆเต็ม เต็มสถานที่เลย เต็ม ดอกไม้ให้กัน พวกที่ใส่ชุดไอ้ลายทาง เดี๋ยวเขาจะออกมาเต้นค่ะ มองไม่เห็นดมด้านซ่าเพื่อนๆนู่นไปแล้ว นี่ชุด
Då dansade man ju på fyra olika ställen.
ชุด ด้านซ่า
Med bilen emellan.
ไอ
Jag dansar.
อ๋อเยตฟิน นี่ยะโมเดล
Jättefint.
อ๋อดื้ออ๋อดื้อค้านด้านซ่า
Ja, jag tror det.
โอ้ <laughs> โอ้ยายแต่เสีย
Här kommer Barbro med min hand.
อ๋อ โอเคทัก เฮ้ย